สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้มาพบกับแนวทางลาวรอบดึกอืมแนวทางรอบดึกเนาะก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ vip แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับ ค่ำคืนของวันที่ยี่สิบหกนะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเมื่อคืนนี้ผมยินดีกับพี่ๆสมาชิกหลายท่านเลยนะครับที่มีโชคเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นสายรูดเนี่ยก็มาทั้งมาทั้งสามรอบเลยสายรูดเนาะส่วนสายเจาะสายเจาะนี่มา มาสองรอบเนาะนะครับพี่ๆแล้วก็ในรอบปกตินี่ก็เด้งบนเด้งล่างนะครับก็ยินดีด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมผลเมื่อวานนี้ก่อนนะครับลาวกาชาดนะครับพี่ๆอย่าตกใจนะครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับอืมถ้าเกิดใครจับแนวทางที่ผมวางไว้นี่เนาะ เฮสามตัวเลยใครจะไปคิดจะออกแบบนี้นะครับเนาะอันนี้ผมวางไว้เฉยนะครับผมไม่ได้ให้ไม่ได้ให้สามตัวเนาะวางไว้เฉย นะครับก็ผมให้ศูนย์กับสี่นะครับพี่ๆผลที่ออก ศูนย์ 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 หนึ่ง สองนะครับของเราเนี่ยปกติผมไม่เคยเน้นนะครับเมื่อคืนนี้ไม่รู้คิดยังไงนะครับคือชอบเลขเบิ้ลนะครับคือชอบเลขเบิ้ลนะครับ ก็ใครวิ่งรูดที่ศูนย์นะครับเข้าไปที่ ศูนย์ ศูนย์นะครับพี่ๆผมก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ เมื่อคืนนี้บวกกับความชอบส่วนตัวด้วยนะครับปกติผมจะไม่ได้ให้เลขเบิ้ลนะครับ ดาวโจนส์ vip นะครับให้สองกับหกรูดสองผลที่ออกนะครับสามเจ็ดเจ็ดกับสองห้านะครับ อืมมาสองเจ็ดให้เราก็ไม่ได้เนาะใครวิ่งรูดที่สองนะครับเข้าไปที่สองห้านะครับมาสายรูด ดาวโจนส์ปกตินะครับหุ้นดาวโจนส์ปกติให้สามกับสี่นะครับผลที่ออกห้าเก้าสามกับสี่ห้านะครับพี่ดูดิผิดตัวเดียวนะครับอันนี้สามสี่เก้าอันนี้ห้าเก้าสามเนาะผิดเลขห้ากับเลขสี่นะครับเกือบแตกสามตัวด้วยนะครับใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่นะครับสี่ห้าตรงๆนะครับเสียดายที่ไม่ได้เน้นนะครับพี่ๆเนาะเน้นสี่หนึ่ง สี่เก้าก็ออกสี่ห้านะครับยังดีมาสี่ห้าเรา ใครเอาใครเอาสามไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่สามเก้า เก้าสามนะครับพี่ๆก็มาตัวเจาะเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับแนวทางเมื่อคืนนี้อยากให้มาแบบนี้ทุกวันนะครับเนาะ อืมนะครับวันนี้ก็นะครับชื่นชอบยังไงนะครับแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะก่อนเข้าไปรับชมแนวทางวันนี้ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเนาะพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ไม่มีบ้านเสี่ยงโชคเนาะกำลังหามองบ้านใหม่อยู่นะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม วันนี้ลาวกาชาดนะครับรอบแรกนะครับที่ผมได้ ที่ผมได้ก็จะเป็นในที่เลขห้าแล้วก็เลขเก้านะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองนะครับเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง สามตัว เก้าห้าสองนะครับผม นี่เลย ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์ vip ดาวโจนส์ vip ผมให้ไปที่เลขหกแล้วก็เลขสองนะครับพี่ สายรูดให้ไปที่เลขสองนะครับยังได้เลขสองอยู่เนาะ ผมก็จะพยายามลง ปรับลงแนวทางให้เร็วกว่าเดิมนะครับทุกๆรอบเนาะนะครับก็พยายามนะครับพี่พยายามจะปรับเปลี่ยนเวลาให้ลงให้เร็วกว่าเดิมนะครับเนาะ ก็พี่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 สมาชิกหลายท่านจะได้ติดตามรับชมในดาวโจนส์ด้วยนะบางทีผมก็ลง สี่ทุ่มห้าทุ่มก็มีนะครับเนาะดาวโจนส์นะครับ เดี๋ยวจะพยายามลงให้เร็วกว่าเดิมนะครับพี่ๆของเราก็จะมีในที่สอง สามนะครับผม สอง หก สอง เจ็ดนะครับ หก สอง หก ห้า หก เจ็ดนะครับสามตัว สามตัวให้ไปที่ หก สอง เจ็ดนะครับผม เมื่อวานนี้สอง ห้าเนาะวันนี้อาจจะสอง เจ็ดก็ได้นะครับ สอง เจ็ด สอง หก หก ห้านะครับผม สำหรับหุ้นดาวโจนส์นะครับปกติค่ำคืนนี้หุ้นดาวโจนส์ผมได้เลข จะเรียกว่าเลขพี่น้องไหมไม่ใช่เนาะเลขพี่น้องไม่ใช่นะครับก็คือได้ ได้เลขหก แล้วก็เลขเก้านะครับพี่พี่หกกับเก้าเนาะสายรูดให้ไปที่เลขหกนะครับ ให้ไปที่เลขหกนะครับผมเก้ากับหกเนาะ ตัวประกบคู่ เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปดนะครับ หก สาม หก เจ็ด หก แปดนะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่ เก้า หก แปดนะครับพี่พี่ หก แปด หก สามแล้วก็เก้า หกนะครับ นี่เลยนะครับผมแนวทางในรอบดึกเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ ลาวกาชาดดาวโจนส์ vip แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะขอให้พี่พี่พี่สมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามมีโชคกันทุกท่านนะครับผมก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก๊สด้วยนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ